นักวิจารณ์การเมืองเสียมากกว่านะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าติดตามการเมืองก็จะมีความสนุกสนานตื่นเต้น
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ในการลุ้นอะไรต่างๆนะแต่แต่ผมเองเนี่ยต้องต้องเรียนพิธีกรเรียน
ใช่
ประชาชนพี่น้องประชาชนที่ติดตามก็คือว่าแนวคิดผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่าศาลจะเป็นเครื่องมือใครได้ แล้วก็ไม่ว่า ผลออกมาอย่างไรใครจะได้ประโยชน์การจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นอย่างไรการจับกลุ่มใครจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันมีกติกาตามรัฐธรรมนูญที่ดำเนินการอยู่แล้วสวชุดที่แล้วก็ได้ทำตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องนี้แหละครับนะที่จะเป็น
ค่ะ
แนวทางหรือเป็นตัวอย่างให้สวชุดปัจจุบันได้ตรวจสอบ การทำหน้าที่ของรัฐบาลของนายกของรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งตรวจสอบการทำงานของสสด้วยกันเองหรือสวด้วยกันเองก็ทำได้ครับ
ครับอันนี้ผมชื่นชมทางทีวีเลยที่เราคุยกับสมชายแสวงการทางโทรศัพท์ผมชื่นชมสี่สิบสวแล้วก็ชื่นชมเขาด้วยในฐานะที่เป็นสวมาด้วยกันยุคก่อนเนี่ยบอกว่า
อ๋อครับ
คุณทำหน้าที่สมบูรณ์แบบใครจะว่าไงก็แล้วแต่แต่ผมชื่นชมนะครับแต่ที่ผมรู้แน่ๆเลยเนี่ยผมรู้ว่าใครรอด
อืม
เพราะตอนที่เศรษฐาไปทัวร์ทางเหนือได้พระรอดมาสององค์
อืม
พระรอดแน่ <laughs> แต่คนไม่รู้
อืม ทีนี้ในกรณีคือณก่อนหน้านี้หลายคนก็มองว่าคุณเศรษฐามีโอกาสรอดสูง แต่พอมาการเมืองณวันนี้ที่ได้เห็นวุฒิสภาโฉมหน้าแบบนี้แล้วเนี่ย คนก็เริ่มคิดแล้วว่าอุ๊ยคุณเศรษฐาน่าจะรอดยาก เรียนถามในมุมของทางการเมืองหน่อย ว่าถ้าคุณเศรษฐาไม่รอดนะคะ มีการไปโยงกับวันที่เจ็ดในคดีของพรรคก้าวไกลด้วย การเมืองจะเป็นอย่างไรบ้างคะ จะถึงขั้นแบบพลิกเกมพลิกขั้วอำนาจอะไรขนาดนั้นเลยไหมคะ
จริงแล้ว อยู่ที่นักวิชานักวิจารณ์การเมือง เสียมากกว่านะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าติดตามการเมืองก็จะมีความสนุกสนานตื่นเต้น
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ในการลุ้นอะไรต่างๆนะแต่แต่ผมเองเนี่ยต้องต้องเรียนพิธีกรเรียน
ใช่
ประชาชนพี่น้องประชาชนที่ติดตามก็คือว่าแนวคิดผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่าศาลจะเป็นเครื่องมือใครได้ แล้วก็ไม่ว่า ผลออกมาอย่างไร ใครจะได้ประโยชน์การจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นอย่างไรการจับกลุ่มใครจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันมีกติกาตามรัฐธรรมนูญที่
ค่ะ
ครับ
ดำเนินการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมเนี่ยให้ความเคารพศาลแล้วอยากให้ให้ให้ประชาชนทั้งประเทศเห็นด้วยกับผมก็คือว่ารอฟังคำวินิจฉัยและคำวินิจฉัยนี้เนี่ยจะไม่มีอคติท่านจะวินิจฉัยเป็นหลักให้บ้านเมืองนะตามเนื้อผ้าอยู่แล้วนั้น
อืม อืม
นายกจะอยู่หรือจะไปเนี่ยเขาไม่ได้คำนึงถึงหรอกว่าหลังจากนั้นใครจะได้ประโยชน์จัดตั้งรัฐบาลได้ไม่ได้อะไรอย่างไรเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าถ้าเรายืนอยู่บนหลักการแบบนี้เนี่ยประชาธิปไตยไปได้ นะ